ไพศา
จะไปรำแล้ว
ล ถ้าฉันต้องผิดหวัง ที่เคยเพียงลำพัง จนลืมความหลัง เมื่อวาน เปรียบเหมือน รอยจะพบ
ขอบพระคุณจากสำนักงานนะครับและจากเสมอนะครับ
เอานาฬิกาไปไหนวะ เมื่อกี้หยิบอยู่ใช่ปะ
ที่ท่านน้องใจเมตตานะครับให้ดีใจผมนะครับไม่เจ็บไม่จน บุญเลยจะให้ทุกท่านทุกคนนะครับ
อย่าลอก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 
บุญรักษา
เพื่อนผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ เวลาการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่งมาถึงแล้ว ด้านหน้าเวทีนะครับ
สิบ เมษายน สองห้าหกแปด
ไอ้นี่ก็ล้มก็ล้มจับศพกันเมื่อกี้
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่ๆคนไหนจะดูน้องคนไหนมาอะไรน้ำใจให้นะน้องได้นะ อยากเป็นเศรษฐี อยากมีรถ เอ้ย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  ค่ะ
ขอบคุณมากโอ้ยความทุกข์ไปอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะในรอบของร่วมสมัย
นะครับหนึ่งชุดเรียกว่า ครับผมหนึ่งชุดใหญ่ๆกับร่วมสมัยร่วมกันเนาะ
ครับผม
นะครับ
โอ้โหวันนี้คนแน่นขนาดเลยแล้วกันนะฮะค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงนะค่อยๆลง
สวัสดีพี่จรัสค่ะสวัสดีค่ะ
นะใจคุณ ทั้งสี่สี่คณะกันเลยแล้วกันนะด้านหน้าเว่ทีแล้วกันนะครับในช่วงนี้แล้วกันนะฮะ
สวัสดีพีๆทุกท่าน
ร่วมกันด้วยแล้วกันนะฮะในช่วงนี้แล้วกันนะฮะค่อยๆลงค่อยๆลงแล้วกันนะครับโอ้โหวันนี้ทุ่มแล้วยังไม่เต็มเลยพี่
ครับ ใช่พุ่มพุ่มยังไม่เต็มนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่มวันนี้รู้สึกว่ามันจะสีสดใสเลยสีเขียววันนี้
ทุ่มยังเลย สีเขียวอย่างเดียวเลยแล้วกันนะ
สีเขียวอย่างเดียวเลยฮะ
โอ้มีนะมีนะมีนะ
ดีแล้วใช่ไหมฮะ
นะฮะเดี๋ยวขอบคุณพี่ๆด้วยแล้วกันนะฮะที่มาร่วมทำบุญกันนะครับเพราะว่าวันนี้
ฮะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา
ครับ